ลายริมที่เราถักนะคะ ตรงนี้พี่เมย์จะถักสูงขึ้นมาทั้งหมดสิบแถวนะคะ ถ้าเราวัดขนาดนะคะ มันจะได้ประมาณสามเซน หลังจากนั้นเราจะตัดไหมโดยที่ใช้เส้นด้ายตรงนี้นะคะ วนรอบทั้งหมดประมาณสามรอบ ใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ ในการ bind off bind off ก็คือการปลดห่วงนะคะ เราจะปลดห่วงโดยที่ใช้เทคนิค Tubular Bind off ค่ะ Tubular Bind off เราจะต้องเชื่อมต่อจุดตัวนี้ก่อน นี่นะคะ ลายสุดท้าย ลายสุดท้ายที่เราถักนะคะ มันจะเป็นการถัก purl แบบนี้ พอมันถัก purl เสร็จแล้วเนี่ย ช่วงนี้มันเป็น มันเป็นรอยห่างเห็นไหมคะ เราจะต้องเชื่อมต่อตรงนี้เพื่อให้มันชิดกันก่อน โดยที่เอาเข็มนะคะ แทงผ่านเข้ามาแบบนี้ แทงผ่านทะลุสองเลยนะคะ แต่ว่าเข็มไม่ได้ขึ้นด้านนี้ เข็มลงไปข้างหลังค่ะ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ให้ชิด ช่วงแรกเนี่ยไหมมันจะยาว เพราะฉะนั้นเราต้องประคองไหมให้ดีนะคะ และที่สำคัญเป็นไหมสองเส้นด้วย นี่นะ ดึงห่วงนี้ พอดึงเสร็จมันชิดกัน ไหมมันจะไปด้านหลัง ใช้นิ้วด้าน ด้านซ้ายเนี่ยค่ะ นิ้วกลางกดไว้ พอนิ้วกลางกดไว้นะคะ เราจะดันไม้นิดตัวนี้ขึ้นมา ไม้นิดฝั่งทางด้านขวาเราไม่ได้ใช้ เราจะ bind off โดยที่ใช้ไม้นิดฝั่งทางด้านซ้ายอันเดียวค่ะ ตอนนี้มันจะหลายอันหน่อย ระวังมันจะยุ่งกันนะ พาดแบบนี้ นี่นะคะ พาดมามา ทีนี้เราจะเริ่มปลด มันจะมีปลดลาย knit คู่กับลาย knit เราดูลายให้ดีนะคะ อันนี้เป็นลาย knit มันจะคู่กับลาย knit ลาย purl จะอยู่ด้านหลังนะคะ คู่กับลาย purl purl มันจะข้ามห่วง knit เห็นไหมคะ knit จะข้ามห่วง purl ปลดลาย knit นะคะ มันจะแทงจากซ้ายไปขวา พอมันแทงซ้ายไปขวาเสร็จแล้วมันจะบิด บิดเสร็จแล้วเอาเข็มค่ะ แทงขึ้น knit คู่กับ knit นะคะ ค่อยๆปลดทีละคู่ และประคองไหมให้ดี เพราะไหมมันจะยาวมากช่วงแรก มันเป็นเส้นคู่ด้วยนะ อย่าให้มันแตก ตอนที่ดึงตัวนี้อย่าดึงตึงมาก เอาแรงมือพอดีพอดีนะคะ ต่อไปลาย purl นะคะ ลาย purl มันจะย้อน นี่นะคะ ย้อนจากข้างหลังนะ แล้วเราก็ปลด แล้วมันจะข้ามลาย knit มาคู่กับลาย purl นะคะ ลาย purl ไหมมันจะถูกดึงไปข้างหลัง ส่วนลาย knit ไหมมันจะถูกดึงมาข้างหน้า ปลดไปทีละคู่นะคะ knit คู่กับ knit purl คู่กับ purl ปลดไปเรื่อยๆเลย มาดูลาย knit ค่ะ ลาย knit คู่กับลาย knit ประคองให้ดีนะตรงนี้อย่าดึงตึงมากนะคะ นิดคู่นิด ต่อไปลายเพอ เพอย้อน แทงจากข้างหลัง เพอคู่กับเพอ ดึงไหมไปด้านหลัง ลายมันจะเป็นแบบนี้นะ นิดคู่นิดค่ะ ลายเพอย้อน คู่กับลายเพอ มันจะบิดข้อมือทั้งสองลายเลยนะคะ ทั้งลายนิดแล้วก็ลายเพอ เราจะปลดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ที่สำคัญประคองไหมให้ดี แล้วอย่าดึงตึงมาก ถ้าดึงตึงมากมันจะรั้ง ถ้าตึงน้อยมันก็จะหย่อน เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเอาแรงมือพอดีพอดีนะคะ พอเราปลดมาได้สักระยะหนึ่งเราก็สามารถปล่อยไอ้ตัวนี้ได้เลย ต่อไปนะเพอ เพอมันย้อนมาจากด้านหลังนะคะ เราบิดข้อมือแล้วก็ไปด้านหลัง ต่อไปลายนิด คู่กับลายนิด ปลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ปลดไปเรื่อยๆจน จำนวนห่วงมันมาอยู่ทางฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะชนลายค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ ถ้าต้องการดูคลิปที่พี่เมย์พาถักนะคะ คุณสามารถดูได้ที่ YouTube นะคะ ลิงก์ของตัวเสื้ออัลบั้มนะคะ พี่เมย์จะลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ตามไป YouTube ได้เลย อันนี้เป็นวิธี bind off ชายเสื้อนะคะ เทคนิคที่ใช้ก็คือ Tubular Bind Off ค่ะ พบกันที่คลิป YouTube พี่เมย์นะคะ ชื่อช่อง Mathineehandmade ค่ะ พี่เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ